โดยโดยโดยอันเท่ากันอย่างโดยแบบระวังเนาะเสิ่เรนกันีตายเกือบล้มพี่น้องสบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลราฝั่งไทยและต่างประเทศเมื่อนี้เข้าสองคนกะจะได้เริ่มภารกิจไปส่อยเหลือคนที่ทุกยากเนาะพี่น้องแลวกะ ม,มื่อกี้มีผู้ใหญ่ใจดีเพื่นสนับสนุนเข้ามาอีกเซนเคยเนาะคือ<ม>หลวงปู่อยู่ทาง USA โดยมื่อนี้เฮากับสิภาพี่น้องเอซไปเพิ่งไปส่มนากันเลยเป็นจังไดกาเป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อตอนนี้เฮาก็วาฮอดเฮือนได้ปั่นแล้วเนาะพี่น้องซึ่งว่าเมื่อนี้เขาก็ไปหาซื้อเขา้าสห้องสี่เนาะ บ่มีเจ้าของสีเลยพี่น้องเขาก็เลยว่าได้ซื้อเอาแต่ของกินนี่แหละมาให้เพื่อนไข่เนะาะกระป๋ะกระป๋องแม่นตอนนี้กะถือว่าราคาสูงริบเร็วเนาะตอนนี้เนาะราคาแพงอียดีแม่นแล้วหาซื้อข้าวบ่ได้เหากะที่เอาเป็นเงินให้เพื่อนไปซื้อเอาเนาะพี่น้องโดยเขากะนที่ขอไปหาเพไนเลยเนาะ,ปะปนไปเดีดเ๋นวไปยู่ให้นอยดูก่อนี้อันนี้ก็ะเบนเฮือนของเพื่นนอนน้องพี่น้องย่างอ,อ,อันนี้อคกอกงัวบ่ดู มีสเปรนเงินของขวัญเนาะอยู่กับไนี่องสบายดีเด้อสบายดีสบายดีอยู่กันสองคนนี่บอขุดยั้งอันนี้โอ้โแต่ก่อนเป็นน้ำส่าง ขุดทับข้อตายอีกเพื่อนบอกคนเองบ่แม่ะเพื่อนขุดน้ำส่างแล้วมันเจือนพี่น้องเบิ่งใส่ขุดมาเจือกเลยโอยตายยอดบุเพื่อได้ดีว่ามันเจือนลงพี่น้องเพื่อนบ่มีน้ำกินเนาะน้ำใสได้สาวยุไฉใส่ไปขโมยไปขอมยขโเพื่อนเนาะพี่น้องนั่นแหละเนาะรอของเพื่อนไปซุกน้ำเบานะ ล้อสุกน้ำเนาะยังบ่มีน้ำใสเนาะบอ้ย,ยมีน้ำใสบ่มีน้ำกินแหละเอาขอถามสื่อก่อนเนาะบยดิสื่อวันชัยสื่อวันชัยโดยเจ้าได้สะสื่อปฝนสื่อปฝนอายุเท่าไหนแล้วเราโบฮู้ฮะเราโบฮู้บ่ฮู้อายุประมาณบางนู่จะเท่าไหนประมาณบางนู่นก็จะประมาณว่างสี่สิบแล้วสี่สิบเนาะเจ้าได้สะหกสิบปลายแล้วหกสิบสองแล้วอันมียาซีเพชร เฮ็ดเฮ็ดเนี่ยอ่ะสิไปนี่เลยวเกิตายนเนื้อทุบรถไปหากิ๊ยกระป๋องเงี้ยเลโอ้ทุกรถหาทิพยกระป๋องเนาะโอ้พื้นเฮือนพื้นกับพี่น้องมันไหมยังเฮ็ดพื้นเฮือนไม่อันนั้นไม่ไปบ้านไม่ไปบ้านไปเฮ็ดเองบอกแม่นโอ้มีหน้าเฮ็ดกี่บ่อหนิบ่มึงไน้าเฮ็ดเนาะเมื่อนี้เวาไปหาซื้อข้าวลายมือสีกับบ่มีเลยบ่มีข้าวเนาะขาดข้าวเนาะอันมีพื้นมีไผ้าอีบ่อหนิ ไฟกะไอนนี้เลยไฟโซลเซลเลยไฟโซลเซลเนาะบ่มีไฟพลาไซเนาะโดยโอ้ฝนตกกับบอหัววันนี้ด้วยห,หัวคือได้ระเกลือวก,กับหัวระเกลือหมุกกับก่บหัวแหลมะ,ะมันวันพระวันเซ็ตเลย,ยอันนี้ก็เอาอันแก๊สเนาะพี่น้องมาใส่กระดาษดมาใส่อ๋ออันเจ้าเคยไปเก็บไก่สุดไหมประมาณจักรักจักกิโลอย่างไป่ซุกเราไปในกับ ตเป็นึะงรลุ่นเล็ซเซโนพ่นเลยลโ,โอ,โอ้เซโนกะสาว้รักเนาะพี่น้องสาว้กิโล3ศเออสาบปลายสามสิบปลายกิโลทั้งไปมาเนี่ไปกับจักกิโลแบบนี้มาดีหกสิป่าหกสิบองหกิโลพี่น้องมือหนึ่งเนาะคนอย่าง ไปเก็บมาเลยก็เอาไปขายซื้อแล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำบหมแมนเลยได้เถื่อนละเขาได้ไปขายกระข้าวเปล่าจะได้ซื้อข้าวกินนี่แหละแต่ละมื้อได้เถื่อนละสิบซาวพันพี่น้องสี่สิบบาทหาสิบบาทดีเราตายมันหาพวกท่านด้วยหาพวกท่านบริกรเนาะแมนเลยอ๋ออันข้าซื้อพักแเวนนังเจ้ามือนะเจ้าเงินไปซื้อข้าวบ่ะเออยังอะนะเห็นนะในคาเตะนี้นี่กบโอ้กบกบแหงพี่น้อง ืนนี่กไม้กับโบราณไนไหนเนาะแม่นแล้วพี่น bon ้องนี่ก็ทุกกบยากกันแล้วอันยากเจ้านายคือตายพี่น้องเลยชีวิตเปิ่นกับแสนลันทดหลายเนาะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่บ่บ่มีเลยพัดลมกับบ่มีแล้วเนาะบ่มีไผ่เนาะเอออันตัวนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนอนบ่เลยเลย พพืนงูมานนทันนบ้านอปอเนี้ยยายมานีปออจปีแล้วย้ายมานีเดี๋ยว่าปีเลยได้สีปีสปีัวก็น้อยโอยู่ดีไม่แห้งอี้แล้วมาเข้าเสื่อนำเพื่อนอเพื่อนโอยู่ดีเม่แห้งเลน้อยแล้วบมมีเงินปิดเงินปัวเพื่อนแต่นี่ก็น้อยก็ยังซักยาบวทุกเข็มเจ็ดเข็มเลยเพื่อนโอยู่ดีเป็นอะไร ฟญายอดได้ตัวเลยแบบเป็นไข้ร้อนแน่เลยเนี่ยนบุมบี้รู้มีเตาบ่บ่เป็นอะไรือบุมบี้รู้มีเตาหรือว่าจากแรกคื่นอนฝืนกับเบาสบายน้อฝืนแบบบ่อยู่ดีมีแห้งแล้วพี่น้องบ่มีพ่อมีแม่คอยนี่บ่มีพ่อมีแม่เลยเลยหมู่เลยหายเลยหมู่เลยช่างคดไปบ่าอย่ายไงเลยน้องเลยช่างช่างคอยนี่ช่างคอยไล่คนมาอยู่ตัวมะเงี้ยว มาปิ้นมาผัวผัวเลยผัวกระชามือดีชีมึงไข่ถั่วก็ได้ว่างชมสมือนี่ก็ขาโนอนชักยาให้สามเข็มที่เข็มผมยังตีหนี่กับเจ้าอยู่กับโน่นผมมีเงินหน่อย่างผมเราได้ไปหายุกหาหมอบ่ะป่ะผมมีเงินไปหาหมอเนาะมีเงินไปหาหมอหาหมอนี่แล้วหมอผัดบ่กไปชาบไปบอกว่าสามปสิมันไหลละเลดนาะ ไม่ว่าว่ลิได้หรือ่ความจริงือนพัวได้จ้าเข็มพัวมันลงไปเลยขึ้นในเบิ้งแน่ขอขออนุญาตเด้ออ่าน้องน้องเหอไปตาสบายเลยโดยโดอันเท่ากันย่างัื้นไปกัเองโดยแบบระวังเนาะเกือบล้มพี่น้องนี่กันยุแล้ว เกือบล้มพี่น้องเลยนี่เกือบเรื่อนพักแล้วลอันเจ้าอยางให้ระวังเดอ้อเนาะพี่น้องเข้ากาับมาหยาม,เ,ยามาเพื่อนหยามซานเพื่อนเนาะมือน,นี้อันนี้ก็เป็นเพื่อน <c oughs> เพื่อนไฟ <c oughs> เพื่อนบอลเทดกินของเพื่อนเนาะแล้วก็มีกระถางใส่น้ําโอ้มันก็ถือว่าสภาพก็ถือว่าอยาก <ลง S 1> บาวายปรเด๋ยเนาะพี่น้องโอ้ห้ามเ <ลง S 1> พื่นอนบอกว่าห้ามลงนี่ถ้าลงไปนเี่ยเซตเลย อันน <othe> <cues> <sm convert to studios> ี้ก็คือบนนอเนาะทางในนี่ข้ามกัสิขออนุญาตบึงอันนี้สัตว์ใดบ่นี้อยู่ได้กันได้เอาแล้วเข้าทางไหนเจ้าหญงหญอะไรได้หญิงหญิจะไปเลย้นมันไ่มักอ้างในก็ได้ทางในก็ฮักทางนอกก็ฮักักว่าโอ้ถือว่าสภาพกับอยู่บ่ได้ก็เด้พี่น้องเอ้ย พ่นก้ามันเป็นผ่ากระตาดเนาะผากระตาดวะอันนี้คือเหนเอนเจ้ามาปุ๊กเอาบริวารใดๆน้องชายปุกให้มันก็เป็นไม้เก่าเนาะตัวนี้เราไปอไ อ่ะลองลองเออได้อยู่ได้อยู่น้องพี่น้องอันนี้คือบนนอนบอกโอ้ยนองนโอเคโอเคโอ้ยผลับเลยเลยโอ้บ่เป็นหัวบนอิู่บนนอนดอกโดยโดยโดยพี่น้องเลยพื้นเฮือนก็แปลว่าเยี๊ยบหมได้แล้วเนาะจับจับแปลว่าเสาเฮือนฐานะพี่น้องทางลุ่มนี่การ ตามที่เบิ่งเนอนี่ดอกบน่แล้วพี่น้องเลยดอกเมดเกินทางไปกริงเห็นไรมันมีผูด่วยเลยแล้วกอบความจดนี่แหละอันเมื่อนี้เขาก็ได้ซื้อไข่กับปลากระป๋องนี่แล้วมาให้ห็นเจ้าได้อยู่ได้กินว่าเข้าได้ส่ะตอนนี้มีบ่กเขากินเข้าเลยเขาดอุ่นเคยกินกินเบิดงแหละ เห็ดไอน้องเลยตวจง่ายกับบรกแล้วเาไปหาซื้อข่ากับบมมี่เห็ดไอน้องบานี้วัวต้องการให้เราสีให้เป่าหนึ่งบเราจังสีให้นะพับชบึงให้นาะเพราะว่าพี่น้องเอ้ความทุกข์ความยากเนาะนม่ไครกัละเว้นบ่ได้เลือกเกิดบ่ได้เาก็ได้เมนใช่ใจมม่กับบ่อยเป็นนัและมันเป็นนี่จะได้ เงินครัวกับบะมีพี่น้องเลยตอนเที่ยงกับอะไรกินเลยญาติเต็มกินเลยครับปู่ตอนเที่ยงนี่นี่แหละตอนเที่ยงกินกับเครียดนี่ว่าตอนเที่ยงอันดินเนี่ยจ้าดินไผ่อันดินคุณแม่นาะโอ้ดินเพิ่นให้อยู่พี่น้องเพิ่นไล่หมีแล้วก็ขน่อชามาอะไรเนี่ย เลยเท่าไหลยไดดินไดดินั่นนะนะกับเพื่อนว่ะคัน่าเพื่นบ่มีบอลอยู่เนาะพี่น้องบ่มีบอลอยู่อาศัยโดยแล้วก็บ่มีที่พึงทาบ่โดยคันว่าพ่อเป็นไปได้นะขอบ่บ่อคันว่าเป็นไปได้เนาะพี่น้องเพื่นเพื่นบ่มีดินดินอยู่กับเฮือนเนาะคันว่าคันว่าสี่อันซ่อมแปลงเห็ดเฮือนให้เพื่อนกับดินก็คือเก่านล้พี่น้อง บุม๊มเนดินเพิ่นเนาะดินของเพิ่นแม่์ถ้สาสร้างขึ้นได้กับของเขาเนี่ยจะกได้เป็นของตัวเองอะนะดนินนะน้อยกับยามันเป็นของตัวเองอะนะแบบนะเจ้านายี่ซื้อเรือก็ดีอของขึ้นในนั้นสร้างนี้คุดคนเดียวบ่ กบหมูห้าวานหมาคุดซอยคุดกับกไรใช่เนาะคุดบรไรเดี๋ยวไปได้ไหมโอ้ขอโทษันไปได้ไหมูมันเดือมันอดตกสไปกนุ่มเบอไดในหัวผัวกัด้ยนี่ค่ะกระเจ้าเนี่มันเจือนพี่น้อง้ยคุดสางอันตรายเด้หัวเราบักไข่แน่เลยเดี๋ยวนี่นคือหัวดิ้งน้อยได้ในสาวมอฝนที่ทังตะบิกัดเตือนอยู่มันเสีเจียดได้มันบีได้ได้นี่ยหัวเนเป็นไ้ มันแง่เลยครับว่าบ้านเชียงไทยอ่าแล้ววันเดียวเดียวปีละปีละทันแบนอันมันมันแง่ได้แล้วลุงแจข้าวหนึ่งบุบถึงไปข้าวนานหัวใจนี่เราจนเพิ่นการคุดสร้างเพื่อย้อนข้อมจำเป็นเนาะพี่น้องก็คือว่าอยากมีน้ำใช้เห็นแหละเนาะแล้วบัดนนี้มันคุดบ่ได้มันก็จำเป็นต้องได้ยุดเนาะ ไโขไปขโขเขาเจ้าโขเขาเจ้าัทดฝืนใจดีฝืนก็ให้มใจให้เขาออกไปทางไหมคันฝืนใจดีฝืนก็ให้พี่น้องเลยฝืนใจให้ฝืนก็ให้เนาะใจให้เขาเขาเก่าถึงเงินเอี่ยงเสนีนะน้ำกินบอกขนญาตเด้ออันนี้น้ำกินฝืนน้องพี่น้องอะไรเนาะสิมีข่ากินบ้านี้ข่เคยไปซื้อที่ไหนฝืนเนาะอันนี้ อุ function, e, ้มจักมือนี yd, ่กุอยูเปลี่ยนเดือนแล้วอันได้พอได้กินอยู่บ่บ่บ่เคยได้กินได้คือน้ำมันเด้บักเพชรเกือบเป็นนัวมีบ่บ่มีบ่โอ้คนชีเห็ดเอาได้กิ่นนอกไข่เนาะบ่มีน้ำมัน้บ่ตงอันนั้นฮู้ไผรอะนะฮู้หนองชายฮู้เสียนี่แล้วโอ้น้องชายโอ้เสียแล้วผู้ที่มาเห็นเงินสอยนี้โอ้นั่นแหละจเจ้าบอกกัน เจ้านายวะบ่มีเอื้อยมีน้องเลยมัดซิดเลยบ่มีเอื้อยมีน้องบ่มีพี่น้องบอกไงบอกตลอดจะคือกลับกับบ้านซะพี่น้องกับบ่มีพี่น้องเอ้ยญาติมิตรกับบ่มีอะไรก็อยู่กับตัวเองอันพี่น้องทางเจ้าเด้สะบ่มีเลยบอกคอยแม่คอยเอื้อยน้องคอยตายดับเคอยอะไรบ่มีมีแต่คอยผู้เดียวนี่โอ้ผัวกับบ่มีเอ้ยน้องมีผู้เดียวต้อเพิ่นผู้มาผู้จ้างนั่นนี่ะก็ลดตัว คนจะตายตายแล้วก็บโบได้เงินในค่ำเป็นแบบนั้นเช้าเงินในเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญนาน้องกับยังบบมีนั่นนะเจ้าไอ้พี่เบ้าเพลี่ยนโควิดความโควิดทุกโควิดยากนั่นนะเจ้าพี่น้องเอ้ยนันทดอิลีเนาะเพิ่งพาไปกับโบได้พี่น้องกับโบมีดินอยู่กับโบมีเนาะน้ำใจกับโบมีเนาะไปรับจ้างเพื่อนเอากงมาเลี้ยงเนาะก็ได้เงินสืบเนี่ยวัน จาเอปีเลยเพื่อนยังง้วนได้อ๋อเดี้ยงให้เพื่อนสามปีแล้วพี่น้องเดี้ยงงัวกับเพื่อนยังบ่แบงพี่้องบอกว่ากันว่าปีละตัวปีละตัวปรชุดไทยมีจัดมีจัดไปจักให้ใช่ป้ะว่าไร่ผัดหมูผัดรวยเขาเนาะเขาบอกว่มียังคนทุกเขาบอกว่าได่เนาะแม่นถ้าที่เพชรนาไถ่คเณบอกว่าบอกแห้งไรหมูผัดป่าเผาก็อยู่แล้วอันดินนี้เพื่อนเคยบอกว่าคันแมนมีบ่อนบ่อนอื่นอยู่แหละเพื่อนให้ไปบ่อนที่จังไดแม่นอ้ พ่ม,มีบอน,นมีบอนอะไรับห,ห,หายไปลเลยมีโครง<ข>การไม่ฮหดไปก่อนนะ<อ>จะบอกึกษาเจ้าหน้ายอยู่เดี๋ยวนี้และคันมีบอนอยู่แหละเพื่นอนเฮอจากนี่ว่าฉันทราพีน่น้องเลยไม่ว่าเพื่อนคล้ายๆว่าเพื่นอนโบ้อยู่ยอะไรไปเนาะบอกง่ายๆกับบอกเฮายาเฮกับฮาท่านไล่กันทั้งอ้อมเนาะจบอกตรงว่ามึงนี้ซะกับมันฟดนะที่เได้ สีเฉาเลยเนาะจะแี่นะดับแล้วเนาะเกิดง่ายขมูขึ้มานกระเบิดยู่้คนกระป๋วกคนนี้นะเจ้าโอ้ยพี่น้องเลยเวลาอยางกลางคืนใ้ระมัดระวังเนาะเพราะว่าไฟฟ้ากับโบค่อยสว่างบันไดคืนนอนน่ะข่อยนอนน่ะข่อยนอนก็ได้โอ้นอนอันนี้บอนี่น้องนี่โบมีชาดโบมีเพียงโบมีผ้าพื้นเดียวนี่แหละก็ชาดกับโบมีเพียงกับโบมีชาดนี่มันคาดมันโบจะ บ็จะปูข่อยนะโดยเราพื้นมุ้งกะมุ้งกะมุ้งมุ้งกะมุ้งขาดหมดเลยมันโบมีเนี่ยมันชฉลยจังเจังเลยบริการมุ้งบริการมุ้งบริการเพียงปัวกันนู่นกันนี่กะมุ้งกะขาดแล้วพี่น้องเอ้ยมุ้งกะโบมีอยู่ซซะเนาะมดมดมันมีมดคนละนุ้ยกับผัวมันโบมีเลยจ้ะชีวิตของคนเฮาเนาะโบมีไปเลือง บ่มีไผยแบบอยากเกิดมาเป็นแบบนี้<ด>แต่ว่าถ้าเกิดมาแล้วมันก็าเลือกบ่ได้พี่น้องเลยไหนๆก็ต้องสู่ต่อไปเนาะไหนๆก็สู้ต่อไปกตเ, <light. S 3> เทเดี๋ยวเฮาสีสู่ไฟเซฟทัมมดพละเดี๋ยวเฮาสีไปซื้อข่าให้เนาะเดี๋ยวจะลองให้พิ่นสีเข้าให้จากเป่าปหนึ่งเนาะไปยก็ซอยกันคนละเล็กคนละหน่อยเนาะเฮาก็สามารถซอยได้แบบนี้โดยวันนี้เฮาสีคอโตไปเบิ่งเข้าให้ก่อนเด้อโดยเดี๋ยวจากนอยเฮามาเนาะ สุดส e ุดส okay. ิไหนสาวซื้อขึ้นเจ้าหินนี่แหละเศรษเงินโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอยู่เนอะลุ่มพี่มันมันดอกเลยดอกเวลาพี่น้องเอ้ยนี่เหยียบกระบอได้นี่เบานกงออกก็น่องพี่น้องเอ้ยน้องน้องตะเกียวกหากระเห็นเนาะวางนี้เนาะใส้วางได้ อันนี้กระโดดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ใครบ้างเสากลางนี่กรบอกอยู่นะท่านผุขาดเลยไปหาแป้นเก็บแป้นมาไปหาแป้นมาตราบใส่เนาะกระตาบเนามันฮักบอแล้วพี่น้องเอ้ยจะเสียเหตุอาไรเนาะ เสนรันทดอีพี่น้องเลยจะเสเหตุต่อใดเนาะจังจีซอย่นดเป็นตัวจริงเลยเนาะว่านี่มันบดความสื่อนเดียวมันบ่หาก็บกินเนาะมนความสื่อใเดียวมันสบายความปดมันกัน่ไปหาขาไ ที pues right. ่ทวบ้านห้ามใครในเ่องสเปยาสั่ง้มเลยนีอะไรเหตดในกได้ทซี่ปอกีเนาะเาเ้ยเอา้ามล้บกเาเอาไปทางหลังนงเอารดโล่งเลยให้พอนเน่นั่งโบกนี่น้องเลยใส่โซ่ไว้เด้อโบนยำมาผี่ลูกยำมาพี่โ้จะไดแข่งแล้วก็ลาดลบปูทั้งอย่าง ะนตอนนี้เฮากลับไปซื้อมงเพชรตึงนัวเนาะพี่น้องแล้วก็นมน้ำมันน้ำปา่าเนาะให้เพึ่นเนาะแล้วก็ข้าหาซีโลอันข้าวนี่เาจาะข้นเฮือนได้อยู่หรอเจือวะหามกลิ่นเยอะว่าเฮือนแบบจะสิไว้มองใด้เนาะไปลองก็ล่องล่องขนไ่ขนหามได้อยู่ปะนงหามได้อยู่หรอ ขั้นสกาเอาอันเจ้ามีบ่เปล่าเอามาแบ่งหามเปล่าเออเพราะว่ามันมันนักพี่น้องเลยหาซิปกิโลเนาะเรานักคนหามกับโบฮอนหาซิปละฮะไม่รู้มีนะเอาขึ้นปลาเทียบว่าขึ้นปลาได้เม็ดเลยขึ้นปลได้ฝัดเสียงอีพี่น้องเพราะว่าเฮือนเพิ่นกา ยันเฮือนฮักพี่น้องเลยเฮ่เขไก่วะนี่แมนบอบ่มีไก่เจ็บตัวเรื่องาวอบอมีไก่เลี้ยงเนาะไก่ตายสิเส็จตายผ่าตายผ่าตายไปเลยแล้ว้้เขาเลยกันหนึ่งกินง่ายด้วยแบบนี้เพราะว่าเพิ่นมีเข้าถุงน่อ กดีเอ้า,อาอสีแบ่งใส่สอบอีกสอบหนึ่งเนาะพี่น้องออค,คือว่าหามขื่นกับโบได้แล้วกะยานเฮือนพื่นหักแน่ดีใจยี่บโดยทีด้เข้าหินแล้วเนาะโด้วยโคตรโคตใจเด้อหนึ่งสาว ได้ได้เป็นเดือนป้นี่กลายแล้วถึงกลายอย่เดือนนั่นสาโตายเดือนแล้วลู่วจะเอาไปเลี้ยงละม่ขาเจ้าเนาะขึ้ควอลมัวตัวเองันแม่แล้วเป็นยังบุกไหโตเนาะบุก้าถามอีกบ่บุก้าถามโอ้แกล้งกระเบา บอกจะของิ่นน่ะออไปถามไป,ปขึ้นสิโพดเถอะจ้าขิงงัวว่าในสอบนี่โอ้ตักว่าไปขายเปล่สอบเท่าไหร่สอบเป็นันโอ้สอบสามพันเยี่ยมีซื้อของิงงันวนะผืนน่ะพี่น้องอืมซื้อของิงงัวซอยเผืนกันเนาะเอามือใส่ต้นไม้เลยเอาใส่สักสลิงเข้าได้บอลได้ยู ยกยกซอยกันนงยกซอยเพื่อนป้าจะไปยกซอยเอ้ยนี่ถึงชื้อขึ้นไปเทิ้งในกระตารดกระเมียนอันนี้มะเขือเนาะพี่น้องนี่มะเข็ดกับน้ำมันน้ำป่านมเขาอะวขาล่ะได้หม หมดได้เฮ้ยคุณหนุงระวังเด้อเอาขึ้นเท้าลขั้นฟ้าขึ้นเทิงมาหนาขึ้นก่อนนะจ้ะเออไวอะไรนี่บกสาวเขาในบกเสาเขาในเยอจ้ะโอ้แม่แหละ เราหันสุดก่อนเขาชี้ยืนดีนี่เออไปรท่าคนท่าขเขาโยกเขาลอยปลปายลอยคือฮาร์ปปวดแล้วเพชรอันนี้เราก็ซื้อนมให้เจ้าไอ้ก,กิน,นมาได้เลยไปหาเขาอยู่แหละฟงสีไก่ไก่ไปแล้วเนาะอ่ะอันนี้กับน้ำมันกับน้ำปลาไว้ทอดไข่เนาะเพชรเป็นนัวน่ะแล้วก็นมไข่ปลากระป๋อง ติดเขเท่าไรยาคะท่าว่างห้าิห้า่ยาเสียเาซักเลยค่ะคือยาอย่างเขีหนึ่งค่ะที่ผ่าิเขนหนึ่งเ่อไงอันติดเพิ่นอยู่บ่ค่ะด้วยนะไปติดมาวะเป็นยาเส้นง่าย เส้นหน่อยเนาะแบบเส้นเราไปเซ็นยูไซค่ฮะดูอะไรดูบ้านติดตาแท้เอืออ๋นั่นแหละพี่น้องเลยอันเข้ากะซอยเหลือคนละเล็กคนละน้อยเนาะเจใดกะผู้ใหญ่ใจดีที่เพื่ออยากซอยเหลือกะสามารถติดต่อมาทางเขาได้เลยเนาะยังจะขึ้นไอดีไลน์ขึ้นมาแน่นี่เนาะ เมื่อกี้มีอันหลวงปู่จาก U S A เนาะแล้วก็หลวงปู่คนล่าเนาะที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศแล้วพี่น้องเพิ่นก็นได้ซื้อเครื่องซื้อของให้อันครอบครัวเพิ่นนี้เนาะแ,นแล้วก็พี่กรณ์จากประเทศไทยเนาะ <c oughs> เอาก็จะได้เอาเงินไว้เพิ่นเอาไว้ซื้อยาแล้วก็เอาไว้ซื้อของอยู่ของกินเนะาะู้ยแต่ไดก็ให้สู้ต่อไปเด้อเป็นเงินสองแสนที่พี่น้องเลยให้เพิ่นอะจค่เพิ่นจค่ เจับคนละใบอยู่ดีม่แหงเด้อผู้ใหญ่จะดีเอ้ยพ่อหักผัวแฝงเอ้ยอยู่ดีม่แหงมาช่วยกรนโนยกันนะอยู่ดีม่แหงเด้อคขอบคุณขอบคุณหลายเด้อพ่อหักเอ้ยอถูกแล้วผู้ใหญ่จะดีเองเปิดกว้างให้กว้างนึกอยู่ดีไม่แหงเด้อหน้าบ้านเป็นบ่านเด้อสอนผัวขากันดีดีใจบ่าวันนี้ได้หลายอย่างเลยวันนี้เลยดีใจเนาะเอดอ อันนีจระไก้ามุนาเข้ากีมาเยียมใหม่เด้อจระก้ให้สูต่อไปแล้วน้องเข้าก้าเข้าก้าคือว่าเป็นกำลังใจให้เจ้าอีกให้สูต่อไปเนาะแน่นต้อนโตให้เท่วันนี้เขากะสิได้กลับแล้วเนาะมุนามื่อไงจะมาแหวมใหม่ขอบุณขอบใจเด้ออยู่ดีเมี่ยงวะ เดียวซื้อเขยละโดยดอกใจลายโดยอยู่ดีมีแหงเด้อบันนี้เด้อน่าสวยจังยน่าถูกมาได้ครเอาอย่าลืมมาเข้าเลยจ้าหนึ่งเข้ากินกินเด้อเลยจ้ากินให้แซ่บๆเลยมันไน่าทสิมาเยี่ยมมายามไม่โดยปะอันนี้ก็เป็นแบบบริเวณเพื่อนผลน้องพี่น้องอันนี้ก็คือแบบอยกให้เบิ่งมอนที่ว่ามันฮักแล้วผลกระไดมาตากเอา น่าสงสารดีๆพี่น้องเลยน,นี่กระพุยเนาะพุยกับปลอปลอเพิ่นกันปออนนี้แหละนะไปซุกอันกระโปะกระปองมะขายนะคิดว่าไปหกสิบกิโลต่อมือเนาะอันนี้ก็เป็นข้างหลังเพื่อนของเพิ่อนอันนี้กับขออไก่เนาะบบมีหดไก่เพิ่นว่านี่แหละพี่น้องชีวิตคนเฮาเนาะเลือกเกิดบบได้ เอาสิได้กลับไไอันนี้เหลืออั้อีกเรื่องหนึ่งเนงาะเขามาอาสิซื้ออันนี้นะเออซื้ออันนี้เชิดฝนก่อนเอาสิซื้อทิง,งวัวซอยเจ้าเอาอเอาโอ้ฝนไว้ได้น้องโอ้ห่ะพี่เดาหา้องหมาเอาเอากระซีซื้อมูลซัดซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเป่าละสามพันจีประมาณสิบบาทเนาะซื้อซอยเพิ่นใส่ได้สำใดก็เอาสำนันเพิ่นว่า เดี๋ยวจะเอาบบนางโบโบลงจากรถก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเอานี้ขึ้นบัวได้เน,นาะนักนักได้มูลสัตว์นี่สงสัยเป็นน้ำตากฝนเนาะให้บดพิพันเนาะแล้วที่มาซื้อซอยใหม่เนาะป่ะมืองาวันนี้โบโบโบอไป น,นี้กับแบบน่าสงสารแลยเนาะพี่น้องจังใดก็ขอความเมตตากรุณ้าจากพี่น้องเอฟซหลายๆเดอ้อสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงสามี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้น้องตูเกี้ยวและขอขอบคุณพี่น้องเอซที่บอกกดค้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซนูเฟมิลี no เดอ้อสบายดี